สำบายดีพี่น้อง เอฟซีทุกท่านทุกหม่องสุบ่อน พ้อช่องสาว จ่อยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาดำนาซอยบ่าวไชพี่น้อง อยู่บ้านนาหว้าจ้า นาเคยละอะไรพี่น้องเอ้ย ตะกร้า หากะเที่ยงพี่น้อง หากะเนาะ หากะ 11 โมง ก็ขึ้นกินข้าว กินข้าวแล้วก็ลงต่อพี่น้อง โพดโพพี่น้อง ตะกร้าเนาะ ปลา ตะกร้าพี่น้อง ตะกร้านะก็ได้ ตะกร้าประมาณ 10 ตาพี่น้อง โพดโพ มันจะสิเหี่ยวเนาะ เฮาก็มาซอยเพิ่นพี่น้อง แต่ว่ามันได้รถไถปีน ป๊าด มันคืองามเนาะ พี่น้อง โพดโพ ทางขึ้นจากไฮ่นาพี่น้อง ต้นมันสิเป็นกล้าน้อยพี่น้อง กล้าจนเหี่ยวเนาะ ผมใบกล้าเลย โพดเถียง
สามก็ได้
สะเอื้อยเมื่อยแฮง
สวัสดีครับพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปได้เอื้อยสิรอดบ่ ฮะ
มันรอดก็ มันรอดก็นี่แหละ ข้ามเอา ข้ามเอา โอ้
แม่น
บ่หยอกเด้อพี่น้อง บ่หยอก
ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้
ตอนนี้เรากำลังจะปรุง
สวัสดีด้วยครับพี่น้อง
ป้า หน้าเอื้อยมันคือแดงบ่เอื้อยหน้ามึง
เขาเจ้าชามา
เต้นไหมน้อย
มาซอยเพิ่นพี่น้องจ้า แต่ว่าห้ามเพิ่นได้ดำเนาะ มาซอยเพิ่นว่า
ได้ทั้ง
ไอ้เอื้อยรถเต้นไหมเอื้อย
ได้ทุก โอ้ ครบนะ ครบรุ่นเลย
เอื้อยพอได้ไหม
เต้นไม่ได้แล้วค่ะ เหนื่อย
ค่อยเดินกว้างเนาะ
ยังเข้าใจไหม
ค่อยเดินกว้างวะ เดี๋ยวเราสิตามหาพี่น้อง โอ้ กูเพิ่นมาเด้ โอ้ย มองนะ มีแต่ขี้เหงื่อ เพื่อตะกร้าพี่น้อง
น้องคนแล้วไปขึ้น เดี๋ยวจะขึ้น อันไปโจกน้ำมันนี่นั่น เอาไปแช่ลงน้องเลยนะครับ นี่แน่
โพดโพตะกร้าพี่น้อง เบิดตาหนึ่ง บ่ หัวจ้าบ่แล้วนะ ถามเพิ่นน่ะ หัวละบ่วะ เออ โพดโพหัว เอาไปจ่อยมัน
จ่อยจังได้มากนี่
อ้าว ขา เต้นเอาอีกย้อย นี่กินมะขามหวานนี่เนาะ นี่กินส้มหวาน พี่น้องเอ้ย ทางนี้สิเป็นป่าเห็ดเนาะ เห็ดสดสิหลายแถวนี้นะ เอาน้ำให้นาเด้ ข้าอาจารย์อยู่ เออ ว่าซะแล้วมันมีหัวหลายเนาะ ป้า เสียงเขารถไถพุ่น ดังขนาด คือแดดฝนพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนอ้าว เสียงเขา ทางนั้นเป็นไฮ่นาพี่น้อง ทางนี้กกม่วง ทางนี้มันสิเป็นป่าเห็ดพี่น้อง เห็ดจะสิออกหลายเนาะแถบนี้ แต่ว่าเฮาก็บ่เคยหาพี่น้อง บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ นาบ่าวไซนี่ หาแมงขับ อุ้ย บินไปแล้ว โพดหญ้าหลายอีหลีอีหลอนี่ ทางนั้นแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ไม้ผ้าป่าเลย แกงตอนเที่ยง ฮ้อนอ้าวเนาะ คือมีลมป๊าบ กิซี่เรียบร้อย กิซี่ลายแท้ดีว่ะ โอ้ มีแต่กกซี โอ้ย <coughs> อ่อนกะเขาเจ้าพี่น้อง ยากก็ยากอีหลีอีหลอ พวกนี้เอาก็คูณเลยนะ รอฝนตกพี่น้อง ผู้ลางคนก็ดูดเอา ผู้ลางคนก็ถ่าน้ำฝนพี่น้องเอ้ย ผู้ดำก็ดำ ผู้บ่ทันดำก็มี ผู้ลางคนเขาก็เอากล้าก่อน นำบ้านเขาก็ดำสี่ห้าคนพี่น้อง ดำบ่หลายดอก เขาก็จ้างแน่ มื้อเฮาไปเอาเถ้ามื้อนั้นว่าน้ำบกพี่น้องเอ้ย ได้เถ้าก็บ่หลาย แบบว่าเขาเจ้าจุน้ำดำเนาะ เสียงผู้ใด ทางนั้นลัดฮั้วพี่น้องเอ้ย แบบว่ามันฮั่วมาแต่ห้วยเนาะ เขาเจ้าเบิ่งฮั้วยามมันลงกินข้าว ไปเอื้อย หมู่หิวข้าวติเอื้อย เอื้อยนี่มะขามนี่ นี่ โอ้ย ลืมบอกให้ว่าใส่ก้อยแจ่วหวานเนาะ พุ่นนะ พุ่น พุ่น ข้าม อึดถึงข้ามมา บ่แม่นเผิ้งต่อย บ่แม่นเผิ้งต่อเด้อ โอ้ย มาเออ มะขามส้มเนี่ย คือมะขามหวาน ปีนมะขามบ่ดกเนาะ
แม่นเอาใบแม่นบ่เดี๋ยวนี้
นี่นะ ขึ้นเอาอีกได้ ขึ้นได้ โอ้ย ใช้เก็บมะขามพี่น้อง <laughs> จอม เห็ดแข้วเด้อ เห็ดแข้ว แดดพี่น้อง มื้อนี้ซ้ำสิแดด มื้อวานแฮงกะแดด มื้อวานนี่ แดดสิฮ้อนอ้าว
มรณภาพไปหนึ่งคัน
ไป
รถมันเด้
เออ มะขาม มันบ่อยากมีมะขามเนาะ หน้าตาเป็นมะขามเน่าเนาะ โอ้ สิเก็บเบิ่งพระพี่น้อง สิครึ้มฝนบ่ ก็สิพาเอื้อยอาบน้ำเป็นเอื้อย น้ำพายด้วยนะ แดดลงน้ำพะเลาะ ฉันเย็น น้ำห้วยเย็นๆ ได้ น้ำห้วยเย็น ไปเอื้อยลุยไฮ่นานี่ ลอยไฮ่นา
อยู่นี่ก็เย็นแล้วนะ
เย็น เย็นอยู่ตัว อาบน้ำมันก็มีแฮงพี่น้อง
มีแต่มะขามพี่น้อง
ตะกร้า ตะกร้าคูตาเนี่ยบ่มีน้ำแช่เนาะ มันก็เหี่ยวได้นี่ บ่จูบใส่นี่
นี่ก็ลงหนองได้
ดูมันใส่มันก็ซื่นใจในการ มันก็หอมกุ้มๆ ได้นี่ เอาส้มเด้อ
โอ้
โอ้ ท่านน่ะก็ไล่หัวขึ้นมาแล้ว เอากรุ๊ปเจ๊ดำไปหน่อย มันฮ้อนแดด เอากรุ๊ปเพิ่น บ่ทันบอกเพิ่นได้ ว่าเอากรุ๊ปเพิ่นมา ส้ม โพดแดดๆ อีหลีอีหลอนี่ ลาแล้วพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง
มาลาทางนั้นเลยพี่น้อง มาลาในบ่อนก้นขะน้อยพี่จ่อย
เออนะ มาลา
โอ้ย ที่มาลาทางบ่าวไส้พี่
โอ้ ก็ไปหรอ
พอแล้ว ถ้าเดี๋ยวจบเลย
โอ้โห ตัดเอาหวาน ตัดกัน
เลยตัดแล้ว ลาแล้วพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้องจ้า พ้อใหม่คลิปหน้า สำบายดี ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย
ยังบ่ทันบายดอก